ทานแบรนด์เม็ดนะคะ แบรนด์ไบรท์ตัวนี้นะคะ กระปุกสีน้ำเงินทุกวันเลย จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ช่อง Rose Review นะคะ ก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ก็ปกตินะโรสจะทานแบรนด์ตัวนี้นะคะ ก็ 2-3 วันหรือ 3-4 วันครั้งนะคะ ก็ซื้อมากระปุกนี้ราคา 250 บาทเนาะ ก็ปกติก็จะทำงานอยู่กับหน้าคอมหรือจอมือถือเนาะ ก็จะรู้สึก บางทีเนี่ยทำงานหนักๆช่วงบ่ายแล้วเจอแดดแรงๆก็จะรู้สึกมึนหัวเนาะ ก็เวียนๆเนาะ แต่หลังจาก มีครั้งหนึ่งไปคุยกับหมอเนาะ เขาบอกว่าลองทานแบรนด์ตัวนี้นะคะ ทุกวันเลยก่อนนอนนะคะ ทานเวลาไหนเวลานั้นนะคะ ทุกคน แล้วก็ รถก็ทานนะคะ ก็ทานก่อนนอนทุกวันนะคะ หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าตื่นมาสดชื่นนะคะ เวลาตลอดทั้งวันจะไม่มีการมีเวียนหัวหรือมึนหัวอะไรใดๆเกิดขึ้นเลยนะคะ และเวลาที่รถจ้องคอมหรือ จ้องโทรศัพท์เนาะ ก็จะใส่แว่นกันแดดหรือว่าแว่นกรองแสงนะ ก็จะช่วยให้สายตาเราเนี่ย คงความชัดเจนนะคะ เพราะบางคนอย่างตัวรถเองเนาะก็ไม่ชอบใส่แว่นตาที่แบบเป็นแว่นสายตาเนาะ เราอยากจะให้สายตาของเราดีไปตลอดเนาะ ไม่ชอบที่จะใส่คอนแทคเลนส์อะไรเหมือนคนอื่นๆนะ ก็คือชอบความเป็นธรรมชาติแบบนี้แหละเนาะ ในตัวแบรนด์ไบรท์ตัวนี้นะคะ ก็จะมีกรดอะมิโนทั้งหมด 18 ชนิดนะคะ มีน้ำมันปลานะคะ มีเลซิติน สังกะสี วิตามิน B complex กรดโฟลิก และก็ซิลิเนียมนะคะ ซึ่งทุกตัวเนี่ยก็จะช่วยบำรุงสมองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ลองไปซื้อมาทานกันนะคะ เป็นแบรนด์เนอร์ไบร์ทนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ตัวนี้ทานได้ 1 เดือนนะคะ ในราคา 250 บาทนะคะ ก็จะมาแชร์ว่ามันดีมากๆเลยค่ะ ทานทุกวันสำหรับน้องๆนักศึกษานะคะ ถ้าซื้อมาทานได้นะคะ แบรนด์ไบรท์เนาะ บำรุงสมอง ใช้ความคิดเยอะนะคะ แล้วก็นอนดึกอะไรพวกนี้ช่วยได้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ป้องกันอัลไซเมอร์นะคะ การเวลาเราขี้ลืมอะไรแบบนี้เราก็สามารถ ทำให้สมองเราเนี่ย จดจำบันทึกข้อมูลได้ดีขึ้นนะคะ บำรุงสมองเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Review กันด้วยนะคะ